ยายสิทอดไข่ลอยฟ้าเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้กินโดนหรอก จวดจวดจวด ไข่ลอยฟ้าใส่ชะอม ใส่หอม เดี๋ยวมันแข็งตัวก่อน ค่อยสิลอยได้ บ่แข็งลอยบ่ได้ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเลี่ยนไข่มานี่ก่อน
คือบ่ใส่ตะหลิว
บ่ สิลอยฟ้าให้เบิ่ง มันสิลอยได้บ่มื้อนี้ ให้มันแข็งแข็งตัวก่อนแม่ เอา ยายสิลอยฟ้าเบิ่งก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย โอ้ ลอยได้อีหลี
อ๋อ อีกรอบนึง รอบนึง
เดี๋ยวมันเหลืองๆ ก่อน มันเหลืองๆ ก่อนค่อยเอา เหลืองๆ ก่อน มันทันเหลืองทั้งนั้น ทั้งนี้มันเหลืองแน่แล้ว มันเหลืองก่อน
เอาอีกรอบนึง เอา ปุ๊บ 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 โอ้ อีกรอบนึง รอบนึง รอบนึง
อย่าฟ้าว วัด
โอ้
ไข่ลอยฟ้าตกกระทะ เอ้ย กระทะมันหนัก เอ้ย ไข่ลอยฟ้ามีตกกระทะเด้อพี่น้อง
ไอ้ด้ามหัก
เอ้ย แต่อย่าหัวไข่ลอยฟ้าเด้อ บัดนี้บ่